สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel อยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผม เอาของนะครับของลูกค้านะครับที่ส่งมา เอ่อเป็นวิทยุนะครับ พร้อมเครื่อง นะครับ ก็คุยกันมาสักพักนะครับ เป็น ท่านที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันทุกที่พอดี อยากทำกล่องลิงก์นะครับ ก่อนจะส่งของมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งวิทยุเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อให้ได้สเปครุ่นที่ต้องการนะครับ แล้วก็เครื่อง เอ่อ ถ้าลูกค้าเขามีอยู่แล้ว เป็นเครื่อง Gen สอง ตอนนี้ไม่ได้ลง Zello ไว้ ส่วนมากจะเล่นแต่ที่สาม นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งสั่งของกว่าจะถูกใจ เพราะบางทีเครื่องถ้าไม่ถูกใจเราก็ไม่อยากใช้เนาะวิทยุสื่อสารนะครับที่มาลิงก์นะครับ แล้วก็นี่ครับ กล่องลิงก์ผมก็เลยทำรอไว้เลยนะครับ เป็นไซส์ขนาดไซส์กลางนะครับ กล่องขนาดไซส์กลางนะทำรอไว้เลยนะครับ พี่เขาส่งมาผมก็พร้อมเซตเลยโอเคเดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ของเพิ่งมาถึงนะมาจากทางภาคใต้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาอยู่จังหวัดอะไรโอเค ก็แพ็คของมาดีนะครับแฟดมาส่ง เมื่อตอนกลางวันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ถ้าจับจับแล้วน่าจะเป็น Gen สองนะนะครับน่าจะเป็น Gen สอง ขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะครับ โอเคน่าจะเป็น Gen สองโอเคนะครับ Gen สองหนึ่งเครื่อง นะครับ Gen สองให้มาเซตเครื่องให้นะ เซตเครื่องเข้า Zello นะครับหนึ่งเครื่องนะครับเดี๋ยวผมหยิบออกมาก่อน สินค้า เดี๋ยวจะลกไปหมดนะครับ แล้วก็ วิทยุหนึ่งเครื่องนะครับ อ่ะเอาคุยของเก็บใส่กล่องก่อน นะครับเผื่อ <coughs> ของได้ส่งคืนพี่เขานะครับ แต่ของนะครับกล่องผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จก่อนที่พี่เขาจะส่งมาอีก นะแล้วเราคุยกันแล้วว่าเออไม่เป็นไรครับ ถ้าพี่เขาสั่งผมก็จะทำรอไว้เลยนะครับ โอเค มี Gen สองหนึ่งเครื่องนะโต๊ะโต๊ะลกหน่อยนะพอดีไปจัดโต๊ะใหม่ มีที่ชงที่ชาร์จด้วยนะครับ อ๋อวิทยุตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ส่งมานะครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนว่ารุ่นไหน ตอนที่คุยกันก็ เหมือนจะเป็นโมโตนะ แต่พอดีแจ็คมันไม่ได้ ก็เลยหยิบมาดูก่อนนะครับ ท่านใดที่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ Gen สองหรือโทรศัพท์นะครับ แล้ววิทยุสื่อสารถ้าจะสั่งกล่องลิงก์แล้วให้ผมเซตให้ก็ส่งมานะครับจัดการให้ โอเค เป็น Commander นะครับวิทยุ Commander เดี๋ยวผมเก็บถุงก่อนนะ มีอะไรบ้างนะ โอเค มีเสามาด้วยนะ เกือบลืมเลย มีเสามาด้วยนะครับ เดี๋ยวหาย เก็บใส่กล่องก่อน สักครู่ครับ พยายามเก็บใส่กล่องนะครับ จะได้ส่งคืนพี่เขาไป ให้มันสมบูรณ์นะครับ ก็เขาน่าจะทำงานอยู่หน่วยงาน น่าจะอบตนะ ที่คุยกันพอดีอยู่ในกลุ่มพอดีเป็นสมาชิกในกลุ่มเหมือนกันทุกที่พอดีได้ยินผมคุยครับ โอเคน่าจะเป็น Commander หนึ่งเครื่องเครื่องดำนะ รู้เลย ถ้าเครื่องดำมาข้าราชการแน่นอน นะครับ ไม่แน่ใจนะผมพูดผิดพูดถูกก็ขอประทาน อภัยนะครับ แล้วก็ Gen สองหนึ่งเครื่องนะครับเปิดเครื่องมาเลย โอ้ดีแบตไม่หมด ไม่รู้ส่งมาตั้งแต่วันไหน ครับเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบเข้ากล่องลิงก์ให้เลยนะครับแต่มันยังไม่ได้ถูกตั้งอะสิครับ แป๊บนึงนะครับก็เดี๋ยวต้องต้องตั้งค่าตั้งอะไรก่อนนะครับก็จะมีเครื่องตัวนี้นะครับที่พี่เขาส่งมาพร้อมตัว Commander นะครับแล้วกล่องเรียบร้อยเลยส่งมาปุ๊บผมก็พร้อมเซ็ตผมทำไปล่วงหน้านะนะครับเป็นกล่องไซส์กลาง นะครับไซส์กลาง ทำไปล่วงหน้าแล้วนะครับถ้าคือถ้าคุยกันก่อนแล้วก็พี่เขาโอนตังมาเรียบร้อยนะครับก็ค่าทำนะครับอาจจะมี pattern ตรงนี้อยู่นะยังไม่ได้เก็บของเลยนะครับนะพอดีจัดใหม่นะครับก็เครื่องประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมเซตค่าอะไรเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูว่ายังไงเพราะรู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่มี Zello ด้วย จะต้องลง Zello ให้พี่เขาพร้อมตั้งค่าให้เชื่อมต่อกล่องลิงก์พี่เขาอยากได้แจ็คแบบนี้มาแจ็คแบบสลับนะครับก็จัดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเซตค่า Commander ตัวนี้ด้วย Commander นี้จะเป็น เก้าสิบเก้า หรือ แปดสิบแปด น่าจะเป็น เก้าสิบเก้า เนาะ ถ้า แปดสิบแปด มันจะเป็นสีแดง เก้าสิบเก้า เป็นสีดำนะครับเครื่องนี้ตั้งค่าง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ต้องเหลาแจ็คตรงนี้ให้พี่เขาหน่อยเพราะดูแล้ว เสียบไม่ติดไม่เข้าแน่นอนชนแน่นอนเนี่ย ที่ผมบอกนะครับแกะก่อน เพราะผมทำแจ็คมันเป็นแจ็คที่อาจจะใช้กับ เอ่อเครื่องที่ดูบานๆหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับส่งเครื่องมาเดี๋ยวผมจัดการแต่งให้แต่ถ้าใครดูคลิปแล้วคิดว่า ทำได้ก็ไม่เป็นไรครับส่งส่งให้เลยทำเสร็จส่งให้เลย แกะก่อนนะสักครู่นะครับ โอเคนะครับนี่ ปัญหาของตัวรุ่นพวกนี้ Commander พวกนี้ โอเคนะครับเสียบก่อน ขออนุญาตเสียบนะครับเนี่ยปัญหาคือตรงเนี้ย ร่องตรงเนี้ย ร่องตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างจะแคบ มันแคบไปละมันแคบแล้วมันเลยทำให้เวลาเสียบแจ็คไปเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันแคบเนี่ย ระหว่างช่องเนี่ยมันแคบเวลาเสียบแจ็คไปมันจะติดขอบตรงเนี้ย แล้วมันก็มีความลึกด้วยนะมีความลึกตรงเนี้ยลึกๆอยู่นะมันก็เลยชนนะเดี๋ยวผมลองเสียบไปดู เนี่ย ว่าผม ค่อนข้างจะเจอรุ่นทรงนี้บ่อยนะครับ มันอาจจะคนละยี่ห้อนะครับแต่เหมือนกันครับลึกเหมือนกัน แค่มันเปลี่ยนชื่อยี่ห้อเฉยๆแต่โรงงานเดียวกันหมดนะครับ โรงงานผลิตเพราะมันทรงเดียวกันโปรแกรมข้างในก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เสียบก่อน เนี่ยโอเคนะครับเห็นไหม อาจจะชนหน่อยเนี่ยครับดู ดูเหมือนถึงนะ ดูเหมือนถึงครับแต่มันมันเข้าไม่ถึงนะมันเข้าไม่ถึงนะครับอ่าเดี๋ยวดูสูสีเขียวกัน นี่ครับสีเขียวนี่ติดเลยเดี๋ยวต้องเหลาแจ็คตรงนี้ ให้แหลมหน่อยกับตัวแจ็ครถตัวนี้นะครับดูเหมือนเข้าสุดนะต้องบอกก่อนบางทีอ่ะเวลารับไปอ่ะโอ้ยพี่เข้าสุดพี่มันนั่งกึกเลย นี่ครับเนี่ย ปุ๊บมันเข้าครับเนี่ยสังเกตไหมว่า เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยครับสังเกตไหมว่า เหลี่ยมตรงขอบเนี้ยเนี่ย มันชนกับขอบนี้พอดีเลยเห็นไหมเนี่ย มันยังเข้าไม่สุดครับมันต้องกึกกว่านี้ครับเห็นไหมมันจะชนขอบนี้เลยนะครับและไอตัวตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับเวลาเสียบก็อย่างนี้เลยชนเลย นะครับเนี่ยเนี่ยเข้าไม่ได้เลยชน ชนขอบต้องเหลาออก ดันได้แค่สุดแล้วนะสุดแล้วชนขอบเนี่ยต้องเหลาให้มันแหลมหน่อยนิดนึงเดี๋ยวผมก็เหลาให้พี่เขาแล้วทดสอบก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปมาดูเครื่องของพี่เขานะครับไปทั้ง gen สอง ที่ลงโปรแกรม Zello ให้ใหม่พร้อมเซตตั้งค่าของตัว Commander เก้าเก้า นะครับพร้อมกล่องลิงก์ขนาดไซส์กลางโอเคเดี๋ยวมาติดตามที่ อี พี ที่สองนะครับ ไปแล้วครับ เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ